นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ความซื่อสัตย์คือแผนที่ของชีวิต เทียบเข็มทิศหัวใจในศักดิ์ศรี สุจริตกายวาจาพาชีวี ประพฤติดีเรียบง่ายโลกดีงาม จากบทประพันธ์นี้ชี้ให้เห็นว่าความซื่อสัตย์สุจริตเปรียบเสมือนแผนที่ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์หรือบุคคลทั่วไป ไม่เลือกว่าจะเป็นชนชาติใด เผ่าใด ผิวสีใด และนับถือศาสนาใดบนโลกนี้ มนุษย์ทุกคนย่อมมีสิทธิและศักดิ์ศรีเทียบเท่ากันในสังคม หากเขาเหล่านั้นประพฤติดี ความซื่อสัตย์สุจริตจึงเป็นสิ่งที่สังคมคาดหวัง ให้เป็นเกราะแก้วอันวิเศษ ที่จะสามารถป้องกันการทุจริต คอร์รัปชัน ประพฤติมิชอบทั้งในและนอกวงการราชการ ทุจริตเป็นสนิมร้ายที่อาจทำลายองค์กร หน่วยงาน และประเทศชาติให้พินาศล่มจมไปได้ เพราะการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบผิดกฎหมาย ผลประโยชน์ที่ได้มาโดยผิดทำนองคลองธรรม เรียกว่าการทุจริตต่อหน้าที่ เช่น เบียดบังเวลาราชการ โกงสมบัติ โกงที่อยู่อาศัย เหตุเกิดเพราะความโลภ ความโกรธ ความหลง อยากได้ อยากมี อยากเป็น เพราะขาดความละอายและเกรงกลัวต่อบาป คือหิริและโอตตัปปะนั่นเอง หากมนุษย์ทุกคนมีชีวิตที่สะอาด ก็จะกลัวการทำบาป กลัวการทำชั่ว และละอายใจตนเอง ไม่ประพฤติปฏิบัติในทางชั่ว แต่หันมาทางความสุจริตมีสามประการคือ หนึ่ง สุจริตทางกาย คือประพฤติดีงาม งดเว้นการไม่เบียดเบียน ฆ่าสัตว์ ไม่คดโกง ยักยอกสิ่งของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต สอง วจีสุจริต คืองดเว้นจากการพูดเท็จ บิดเบือนความจริง หลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์ สาม มโนสุจริต คือประพฤติดีงาม งดงามทางจิตใจ ไม่คิดผูกพยาบาท จองเวร คิดไตร่ตรองในทางที่ถูกต้อง หรือคิดบวกนั่นเอง หากบุคคลทั้งหลายมีพื้นฐานของความดี คือความสุจริตทางกาย ทางวาจา ทางใจ และมีหิริโอตตัปปะ เป็นเครื่องคุ้มครองตน ปกป้องรักษาตน ชีวิต และครอบครัว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยการมี หนึ่ง สัจจะ คือความซื่อสัตย์ จริงใจต่อกัน ไว้วางใจกัน สอง ทมะ คือการข่มใจ ฝึกฝนตนเอง ไม่ให้ประพฤติชั่ว หรืออายชั่วกลัวบาปนั่นเอง สาม มีขันติ คือมีความอดทนต่อสิ่งไม่ดี ทั้งความยากลำบาก ทางกาย วาจา ใจ ละโมหะ ละโทสะด้วยขันติ เพราะโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธไม่โง่ ไม่โมโหไม่บ้า สี่ จาคะ คือเสียสละแบ่งปันให้ผู้อื่น ตามฐานะและโอกาส ขจัดความโลภด้วยความเมตตากรุณา ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะเป็นผู้ให้ย่อมดีกว่าเป็นผู้รับ ให้ความจริงใจ ให้ความซื่อสัตย์ ความสุจริตจึงเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีย่อมไม่คดโกง ไม่พูดปด ไม่สอพลอ แต่ต้องทำหน้าที่ของตนเองให้สุจริต สุจริตจึงเป็นเข็มทิศที่บ่งชี้คนดีที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี สังคมดีมีสุจริตเป็นรั้วกั้น ธรรมะนั้นเป็นเกราะแก้วแนวฝึกฝน มีจาคะคู่ขันติความอดทน ศักดิ์ศรีชน สุจริตโลกต้องการ